สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งครับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดเหรียญซุ้มกอของวัดห้วยมงคล นำมาให้ชมนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เลี่ยมกรอบพลาสติก มีภาพสะท้อนมีเงาซ้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ความคมชัดลักษณะเหรียญของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเป็นความคมชัดของพิมพ์พระได้ชัดเจนนะครับ มองทะลุผ่านกรอบพลาสติกลงไปก็จะเหมือนความคมชัดลักษณะเหรียญมิติของพิมพ์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะเหรียญของพิมพ์พระนะครับ สังเกตก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะเหมือนเศียรขององค์พระหน้าผากโด่งนูนมองเห็นความคมชัดของร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนโหนกคิ้วสูงหนาก็จะเห็นความคมชัดของเปลือกตาด้านบนขอบตาด้านล่าง มองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นลูกตาทั้งสองข้างเป็นเม็ดกลมนะครับจมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่าง ลักษณะมิติความหนาของปลายคาง ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับ มิติความหนานูนของต้นแขนขวาข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องก็จะมองเห็นความคมชัดของผ้าคาดเอวแล้วก็รัดประคตนะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่อกพระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นความคมชัดของร่องนิ้วชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานูนครับก็จะมองเห็นความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณเข่าขวานะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของปลายเท้าขวา ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนก็จะมองเห็นความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายชัดเจนนะครับ ลักษณะของปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ ใต้รูปก็จะมีข้อความตรงสื่อระบุหลวงพ่อทวดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญซุ้มกอก็เคยทำคลิปนะครับในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำเอาอีกแบบหนึ่งนะครับนำมาให้ดูชมนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น ยันนะครับใต้ยันก็จะมีข้อความตัวหนังสือระบุชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ สังเกตเวลาที่แสงกระทบกับเหรียญก็จะเพิ่มรายละเอียดในการมองเห็นลักษณะของพื้นผิวเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะมีการต่อโค้ดไว้ที่ด้านหลังเหรียญนะครับ สังเกตที่ด้านบนก็จะมีโค้ดดอกบัวสีดอกนะครับ ทางด้านล่างซ้ายของท่านผู้ชมก็จะมีโค้ดรูปพัดแล้วก็ทางด้านข้างขวาก็จะเป็นโค้ดรูปดอกบัวนะครับ ภายในดอกบัวก็จะมีอักษรตัวย่อหบคนะครับ ความคมชัดลักษณะเหรียญของ โค้ดนะครับขยายภาพขึ้นมา ก็จะเห็นความคมชัดของโค้ดดอกบัวแล้วก็โค้ดตัวย่อหมคนะครับ มีภาพสะท้อนมีเงาซ้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาในที่นี้นะครับ สังเกตนะครับโค้ดรูปพัดนะครับก็จะมีขนาดนะครับความสูงนะครับใกล้เคียงกับยันฮะสังเกต ก็จะมีความแตกต่างจากโค้ดรูปพัดนะครับที่เคยทำคลิปมาแล้วนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเพิ่มรายละเอียดนะครับในการมองเห็นลักษณะของพื้นผิวเหรียญแล้วก็รายละเอียดที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระครับที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชม เป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของพิมพ์นะฮะ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับแล้วก็ลักษณะความคมชัดของโค้ดที่ตอกลงไปที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระนะครับที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ สบายใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดเหรียญซุ้มกอของวัดห้วยมงคลอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ